เฮ้ยชุบปิ้งปิงสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมนเป็นของมาอวดหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เพื่อนๆจ๋านี่นะครับผมกับงาน hdm นะครับกับเจ้าเวหา skyrider เดอเดอเดอนี่นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสี skyrider เป็นสีแบบ original ดั้งเดิมนะครับเป็น skyrider ในแบบเขาเรียกว่าเป็นร่างแบบว่ายุคแรกนะครับผมจะเป็นร่างแบบมืดๆหน่อยนะครับผมโอ้โหสำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะครับเป็นงานมดจิ๋วนะเพื่อนๆนะเป็นงานที่แบบว่างานปีเก่าปีลึกพอสมควรนะครับแต่แค่ว่าตอนนี้ก็ยังหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็นงาน sculpture นะครับเป็นงานที่ไม่สามารถขยับได้นะเพื่อนๆนะแต่ว่าเป็นงานจิ๋วเล็กๆแค่นี้เองเพื่อนๆดูดูจากมือผมก็ได้รู้ว่ามันเล็กขนาดไหนนะครับแต่ว่าดีทง detail คือบ้าบอคนละครังมากๆนะจ๊ะก็สำหรับงานรุ่นพวกนี้นะครับก็ยังคงหาได้ตามเพจตามตาม Facebook ทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนแบบไปหามานะครับมาเก็บเอาไว้เป็นสะสมนะครับเพราะว่างานรุ่นนี้ detail detail มันดีมากสีก็โอเคนะครับผมวัสดุจะเป็นเหมือนกับเป็นยางนะครับผมมันก็คงทนพอสมควรนะครับโอเคครับเพื่อนๆครับก็จะมีของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมเอามาป้ายยากันเนาะฝากเพื่อนนะครับผมกดไลค์กด subscribe ให้กับครูมวลทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้